ท่านสมาชิกคิดว่าพระพิมพ์นี้นะครับมีไหมครับ บ้างก็บอกว่าเป็นพระที่ไม่ค่อยเห็นนะครับบ้างก็บอกว่าไม่เคยเห็น บางท่านก็บอกว่ามีนะครับแต่ว่าจะคนละเนื้อกันนะครับบ้างก็จะมีเนื้อสี ขาวบ้างสีเขียวบ้างสีแดงสบู่เลือดนะครับ บางท่านมีเนื้อโลหะนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับหลายๆท่านจะบอกว่าเป็นพิมพ์ตุ๊กตานะครับส่วนตัวแล้วผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์ที่ จำลองจากพระแก้วมรกตนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะวิเคราะห์และก็ เรียกไปยังไงนะครับ ส่วนตัวแล้วผม ว่าน่าจะ มีการจำลองจาก พระแก้วมรกต สังเกตไหมครับ เกศก็จะใหญ่นะครับเกศขององค์พระจะจรดสุม เส้นสุมจะหนาใหญ่ลึกนะครับทำให้องค์พระดูมีมิติ ดูเข้มขลังนะครับ พระกันก็จะยาวนะครับเลยไหล ฐานแรกก็จะคล้ายๆกับฐานสิงห์นะครับฐานที่สองก็จะใหญ่ขึ้นมา อีกนะครับแล้วก็ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของฐานที่สองนะครับก็จะมี งอนขึ้นเล็กน้อยนะครับงอนขึ้นด้านบนนะครับ ส่วนฐานล่างก็จะหนาใหญ่ คล้ายๆกับฐานพระแก้วนะครับ ที่แปลกนะครับก็คือพระองค์นี้นะครับ มาดูที่กายภาพนะครับ จะสังเกตได้ว่าเป็นเนื้อผงนะครับ จะออกไปทาง ดินสอเหลืองนะครับ แต่เม็ดมวลสารนะครับถือว่าเป็นเม็ดมวลสารที่จัดจ้าน ไม่ว่าจะเป็นเม็ดพระธาตุ เหล็กไหลไผ่ดำนะครับเหล็กไหลเงินยวง เศษหยกเศษพลอยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีทั่วทั้งองค์นะครับ น่าจะมีการ โรยใส่ บล็อกแม่พิมพ์นะครับก่อนที่จะ นำเนื้อผงนะครับลงไป กดนะครับส่วนตัวแล้วผมวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับเห็นไหมครับ ถ้าว่าเป็นการโรยตอนที่เนื้อพระยังหมาดๆอยู่ไม่น่าจะใช่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นการ โรยไว้ที่บล็อกแม่พิมพ์มากกว่านะครับ แล้วก็กด มวลสารทับลงไปอีก ครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับด้านข้างจะไม่มีนะครับ ด้านข้างจะไม่มีเม็ด มวลสาร ที่ผมกล่าวเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้จะไม่มีนะครับ จะมีแต่ด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็